ในช่วงที่เงินเฟ้อในหลาย ๆ ประเทศกำลังพุ่งสูงขึ้น แม้แต่ประเทศไทยเองก็ยังมีเงินเฟ้อที่สูงถึง 7.66% ที่ถือว่าสูงที่สุดในรอบ 13 ปี เศรษฐกิจของโลกมีแนวโน้มจะถดถอยลง แล้วการลงทุนแบบไหนถึงจะเหมาะสมในช่วงเวลานี้ สวัสดีทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกองทุนไหนดี Season 7สำหรับปีนี้ครับ เรามาในธีมชื่อว่า Next Station Future ครับผม
ส่วนสถานีไหนนะครับที่เราจะพาพอร์ตทุกท่านไปดูนะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นพอร์ตการลงทุนต่างประเทศครับ แต่ผมขออุบไว้ก่อน เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
โอ้ย ผมว่าอย่าเพิ่งอุบเลยครับ เรารีบไปเลยดีกว่าครับเราไปที่สถานีกันเลยดีกว่าครับหมอนัท
ไปกันเลยเหรอ
แต่เดี๋ยวก่อนครับหมอนัทผมลืมไปฮะก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องกองทุนนี้ครับ
ครับ
เราต้องไปอัปเดตสถานการณ์การลงทุนกันก่อน
แน่นอนแน่นอนแน่นอนนะงั้นเดี๋ยวผมขอรับหน้าที่นะครับสถานการณ์กองทุนให้เราให้ฟังก่อนละกันนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ต้องบอกว่าหลายคนบอกเอ๊ะเศรษฐกิจมันดีหรือมันไม่ดีกันแน่
ครับผม ว่าเลย อืม
ช่วงนี้เศรษฐกิจดีนะครับเพราะว่ามันเริ่มมีการเดินทางนะหลังจากโควิดที่ทุกคนอัดอั้น
ครับ อ่า
นะคนเดินทางกันเยอะขึ้นแล้วก็จับจ่ายใช้สอยมีของข้าวของต้องใช้ต้องซื้อเยอะมากขึ้น อีกด้านหนึ่งคุณหนอมฮะต้นทุนสินค้าก็สูงขึ้นเพราะว่ามีสงครามจากรัสเซียยูเครน
อ่า ครับ
ราคาน้ำมันก็เลยพุ่งประกอบกับความต้องการที่ผมบอกเมื่อกี้ตอนแรก
อืม
ขึ้นมาทั้งคู่เงินเฟ้อปัจจุบันโหพุ่งทะยานมากๆจนทำให้หลายๆที่นะครับธนาคารกลางทั่วโลกนะครับก็มีการปรับเปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยให้สูงขึ้นเพื่อที่จะเอาชนะเงินเฟ้อให้ได้เพื่อให้เศรษฐกิจเนี่ยไม่ร้อนแรงจนเกินไป
ครับผม อืม ฮะ ครับ
คราวนี้ก็มีผลยังไง ทำให้การลงทุนเนี่ยทุกอย่างสินทรัพย์มันผันผวนหมดเลยแล้วก็เริ่มมีปัญหาพอเป็นแบบนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าการลงทุนหลังจากนี้เป็นต้นไปเราอาจจะต้องมองหาสินทรัพย์ที่สร้างกระแสเงินสดสม่ำเสมอหน่อย
ฮะ อืม
ผลตอบแทนแบบสม่ำเสมอมากขึ้นเน้นเรื่องของคุณภาพมากขึ้นรวมไปถึงนะเป็นสินทรัพย์ที่ผันผวนน้อยลง
โอ
หรือ้ว่าช่วยเรากระจายความเสี่ยงได้คืออาจจะเป็นสินทรัพย์ที่มันผันผวนแหละแต่อย่างน้อยๆไม่ไปทางเดียวกับสินทรัพย์ที่เรามีอยู่แล้วก็ทำให้พอร์ตเราเนี่ยมีความ
อืม อืม
smooth มากขึ้นไปด้วยดังนั้นนะครับแนวโน้มการลงทุนในอนาคตนะครับก็ต้องเน้นสินทรัพย์ที่สามารถสร้างผลตอบแทนแบบสม่ำเสมอได้
ครับ
เน้นคุณภาพสินทรัพย์ที่ดีนะแล้วก็ต้องมองภาพยาวมากขึ้นนะครับจะทำให้การลงทุนของเราเนี่ยสม่ำเสมอได้ผลตอบแทนที่ดีไปด้วย
อืม อ่า ครับผม
มันหลักๆเนี่ยต้องเน้นสินทรัพย์ที่มันช่วยเรากระจายความเสี่ยงได้
ครับ
นะครับดังนั้นกองทุนที่เราจะเอามาใส่ด้วยต้องเป็นกองทุนที่นะเน้นลงทุนระยะยาวคุณภาพดีนะครับรวมไปถึงนะช่วยเรากระจายความเสี่ยงใน portfolio ไปด้วยนะ
อย่างที่เกริ่นไปครับอย่างที่เมื่อกี้หมอนัทเล่ามาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะพามารู้จักกับกองทุนกองทุนหนึ่งที่น่าสนใจฮะชื่อว่า UGISRMF ครับผมซึ่งกองทุนนี้เราสองคนได้ไปศึกษาพูดคุยกับผู้จัดการกองทุนมาแล้ว
ครับ ใช่ไปถามมาเลย
ใช่ได้เรียนรู้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราสองคนจะมาเล่าสู่กันฟังในตอนนี้ครับ ซึ่งหมอนัทฮะ
ครับ
กองทุนนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไงมีความเสี่ยงแบบไหนแล้วก็เหมาะกับใครบ้างหมอนัทเล่าให้ฟังเลยฮะ
ได้ครับต้องบอกว่าอย่างนี้ครับสำหรับกองทุน UGISRMF นะครับจากบลจ. UOB นะครับเป็นกองทุนตราสารหนี้ทั่วโลกนะครับซึ่งจริงๆแล้วกองนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นกองทุนที่เป็น feeder fund นะครับเอาเงินทั้งหมดของเรานะครับลงทุนผ่านกองทุน
ครับ
Master Fund นะครับชื่อ PIMCO GIS Income
อือฮึ ครับผม
นะครับต้องบอกเพราะว่าชื่อ PIMCO ปุ๊บเนี่ย
พิมโก้เนี่ย รู้จัก
หลายๆคนนะรู้จักเลยว่าเป็นกองทุนที่ทำเรื่องของตราสารหนี้ได้ดีมากๆเป็นผู้นำด้านของตราสารหนี้โดยเฉพาะเลยนะครับโดยความเสี่ยงของกองทุนนี้นะครับอยู่ที่ระดับ5นะครับก็คือเสี่ยงปานกลางถึงสูงนั่นเองนะครับกองนี้ครับเป็นการลงทุนผ่านกองทุนตราสารหนี้ทั่วโลกที่มีทั้ง
ฮะ ครับ ใช่ อืม ฮะ
High Yield Bond
ครับผม
มีทั้ง Mortgage Backed Security นะครับอยู่ข้างในเป็นตราสารหนี้ที่คล้ายๆกึ่งๆกับแบบเป็นกับเงินกู้
อา อาใช่
ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นละกันแล้วก็ต้องบอกว่ากองทุนนี้นะครับบริหารแบบ
ครับครับ
Active คือแบบจัดการแบบเต็มที่เลยตราสารหนี้ตัวไหนที่ดีเก็บไว้
อา ครับ อืม
ตัวตราสารหนี้ที่มันเริ่มไม่ดีแล้วอาจจะเอาออก
ครับผม
มีการแบบทำแบบเต็มที่คือตัด duration ทิ้งเพิ่ม duration โอ้โหคือเพื่อที่จะหาผลตอบแทนแบบสม่ำเสมอให้กับนักลงทุนนั่นเองแล้วก็เน้นไปตราสารหนี้ที่เขาบอกว่ากลุ่มที่เป็น
อืม ครับ ครับ
emerging market ด้วย
โอ
นะครั้บก็คือค่อนข้างหลากหลายเลยเน้นคุณภาพของดีโอกาสที่จะเกิดแบบการ
ครบหมด อืม
default หรือไม่จ่ายเงินเนี่ยน้อยๆนะครับซึ่งตรงนี้ก็ทำให้การลงทุนผ่านกองทุนนี้ได้รับความสม่ำเสมอได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ
พอบอกว่าเป็นกองทุนต่างประเทศแปลว่ามันต้องมีการป้องกันความเสี่ยง ป้องกันยังไงฮะ
แน่นอนครับกองนี้นะครับใครที่ลงทุนไปนะครับกองนี้มีการป้องกันอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ประมาณ
ครับผม
90% ของไซส์ของกองทั้งหมดนั่นเองนะครับ
เมื่อกี้หมอนัทเราพูดถึงตราสารหนี้หลากหลายเลยใช่ไหมก็เลยอยากรู้บางคนน่าจะอยากรู้แหละว่าเฮ้ยมันมีการจัดการตราสารหนี้ยังไงบ้างมีประเภทไหนลงรายละเอียดเรื่อง
ครับ ใช่
asset allocation ให้สักหน่อยฮะ
ได้ครับต้องบอกว่ากองนี้เนื่องจากเป็นกองทุน active มากๆนะครับกองทุนนี้มีตราสารหนี้ชั้นดีอยู่ข้างในก็จริงแต่ว่าในบางช่วงเวลาเนาะคุณหนอมนึกภาพตามนะถ้าเศรษฐกิจแบบมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้วดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นมากๆแบบนี้
อืม ครับ อืม ครับ
กองนี้อาจจะมีการเรียกปรับสัดส่วนเนาะการลงทุนเนี่ยที่เรียก
อา
short duration นะ
ครับ
คือทำให้อายุตราสารข้างในมันน้อยลง
อืม
ก็จะมีผลกระทบต่อการแบบขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยค่อนข้างน้อย
ครับ
นะครับในทางกลับกันถ้าช่วงไหนที่เขาเห็นว่าตราสารหนี้พวก high yield bond มีความน่าสนใจเขาก็จะทำการเพิ่มอัตราส่วน high yield bond เนี่ยสูงขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน
อา
นะครับอันนี้ก็ถือว่าแสดงว่าเป็นการ active แบบเต็มที่เลยทำให้ได้รับผลตอบแทนแบบสม่ำเสมอแล้วก็เป็นผลตอบแทนที่ดีด้วยนะครับ
ครับ อืมๆ อือฮึ อาทีนี้เมื่อกี้คุณพูดตัวหนึ่งคนหลายคนอาจจะอยากรู้จัก
ครับ
Mortgage Back ใช่ไหม
Mortgage Back
MBS อะไรเงี้ยมันคืออะไรฮะ
MBS เนาะ ใช่ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับตราสารพวกนี้เนี่ยเป็นกึ่งกึ่งตราสารหนี้กึ่งกึ่งตราสารที่แบบ ไม่ใช่ตราสารหนี้เหมือนกันนะ
อา
พูดแล้วอาจจะงง
เออตราสารหนี้ที่ไม่ใช่ตราสารหนี้เออครับ
อธิบายนิดนึง คืออย่างนี้ครับปกติแล้วเนี่ยเราเวลาผ่อนบ้านคุณหนองผ่อนบ้านเนี่ยส่งเงินเข้าธนาคารใช่ไหม
อืม ถูกต้อง
ส่งเงินเข้าธนาคารคราวนี้ธนาคารมีไอเดียอย่างหนึ่งอยากเอากลุ่มที่คนผ่อนบ้าน
อืม
เนี่ยกลุ่มนี้เนี่ย
ที่ส่งเงินเข้าไป
มาทำเป็นตราสารทางการเงินตัวหนึ่ง
อา
คือพูดง่ายๆผูกเอาคนที่ผ่อนบ้านกับธนาคารเนี่ย มัดรวมกันคือไม่ได้เอาคนมาผูกกันจริงๆนะ
เข้าใจเข้าใจ <laughs> เออเข้าใจเข้าใจ
แต่เอาหนี้มารวมกันนึกออกใช่ไหม เอาหนี้มารวมกัน
ครับ
แล้วเนื่องจากว่าคนที่ผ่อนบ้านเนี่ยเขาก็ต้องจ่ายเงินเข้าไป
อืม
ไอ้ดอกเบี้ยที่เขาได้เนี่ยก็เอาไปจ่ายเป็นค่าผลตอบแทนของตราสารตัวนั้นแทนเราเลยเรียกว่า
อ่า
mortgage backed security คือมีสินทรัพย์ที่เป็นผ่อนบ้านเนี่ยอยู่ข้างหลังไอ้ตัวสินทรัพย์ตรงนี้
ครับ อืมนั่นแปลว่าอัตราดอกเบี้ยมันจะมีผลกับเรื่องนี้
แน่นอนครับต้องบอกว่าพอดอกเบี้ยเป็นขาขึ้น
ครับ
mortgage backed security พวกนี้ก็จะปรับตัวสูงขึ้นตามไปได้ด้วยเพราะฉะนั้นในช่วงที่ดอกเบี้ยเป็นขาขึ้นพวกนี้อาจจะได้ประโยชน์จากการที่ดอกเบี้ยปรับขึ้นนะครับซึ่งกองทุนนี้นะครับมี
อ่า ครับผม
mortgage backed security อยู่ประมาณ 60% ของ portfolio เพราะฉะนั้นก็อาจจะเบาใจในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยช่วงนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
ครับผมทีนี้มาคุยเรื่องมุมมองคุณบ้างหมอนัท
ได้ครับ
กองนี้ฮะ UGISRMF อันดับแรกเรื่องของไอตัวทิศทางเศรษฐกิจมีผลยังไงกับกองนี้ไหม
มีผลนะมีผลนะ
ครับ
ต้องบอกตรงว่าอย่างนี้ครับว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวที่เราเกริ่นตอนแรกเนาะ
อืม
ทุกคนเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตตามปกติได้แล้วก็ทำให้เงินเฟ้อมันสูงขึ้นมีเรื่องของน้ำมันที่มันราคาสูงขึ้นก็ทำให้เงินเฟ้อมันพุ่งทะยานไปหมดเลยคราวนี้สถานการณ์เศรษฐกิจก็คือหลักๆหลายๆประเทศทั่วโลกก็พยายามขึ้นดอกเบี้ยพอขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยไซเคิลช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอขึ้นดอกเบี้ยหนักๆมากๆเนี่ยตราสารหนี้หรือกองทุนตราสารหนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะแบบติดลบได้หรือว่ามีโอกาสที่มันจะแบบขาดทุนได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่สถานการณ์การลงทุนเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเนี้ยมันเริ่มมีแนวโน้มแบบว่าเหมือนขึ้นดอกเบี้ยน้อยลง
ครับ อืม ใช่ อืม ครับ เริ่มจะนี่คือพีคแล้วอะไรเงี้ยแล้วจะหยุด
เริ่มพีคแล้วเนี่ย
อ่า
ต้องบอกว่าจังหวะนั้นน่ะเป็นจังหวะลงทุนในกองทุนตราสารหนี้เลยนะ
ครับ อ่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่านึกภาพนะครับดอกเบี้ยเริ่มขึ้นเนาะขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นจังหวะแล้วถ้าดอกเบี้ยขึ้นพีคเมื่อไหร่
ครับ
คุณลงทุนบนตราสารหนี้ปุ๊บคุณได้ยิวที่แบบสูงอ่ะ
อืม
นึกภาพออกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ได้ยิวที่สูงมากๆแถมถ้าเขาเริ่มมีประกาศอีกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจถดถอยเต็มที่แล้ว
อืม อืม
อยากกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
นี่อยากกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนะ
เออ
ต้องลดดอกเบี้ยลง
ทีนี้จังหวะนี้นี่คือวินเลยนะเพราะซื้อจุดดีสุดเลยนะ
คือ 2เด้งเด้งแรกคือได้โหได้ยิวที่สูง
ครับ ใช่
เด้งที่2คือมีโอกาสได้กำไรจากตราสารหนี้ที่มันปรับตัวราคาลดลงตรงนี้ด้วย
อ่า
คือได้2เด้งต้องบอกว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นการที่เรามองหากองทุนตราสารหนี้ไว้ล่วงหน้าอันนี้เป็นประโยชน์มากๆครับผม
ครับ อือฮึ ทีนี้มามองของตัวกองบ้างนะไอตัว UGISRMF อะโอกาสการเติบโตเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ พอแน่นอนว่าดอกเบี้ยเนี่ยเราเริ่มเป็นขาขึ้นจนสุดแล้วเนี่ยแล้วเราไปลงทุนบนกองทุนตราสารหนี้จนช่วงเวลานั้นนะหรือจริงๆตอนนี้
อืม ครับ ครับ
หลายคนก็บอก
ก็ใกล้แล้ว
นะว่า ก็ใกล้แล้วนะ
ใกล้พีคแล้วอืม
ถ้าเราทยอยสะสมไปเนี่ยนะครับกองทุน
ครับ
UGIS แบบนี้ก็เหมาะสมมากๆเพราะว่าเป็นช่วงที่เราไม่รู้หรอกเหมือนใครจะไปซื้อตอนพีคสุดใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่
เราทยอยสะสมไปก็ทำให้เรามีโอกาสนะได้ดอกเบี้ยที่สูงและถ้าเมื่อไหร่ที่เขามีเริ่มกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่กองทุนนี้ได้2เด้งก็คือจังหวะที่ดอกเบี้ยเป็นขาลงก็จะได้ผลตอบแทนที่สูงตามไปด้วยครับ
อืม ครับผม ทีนี้มาต่ออีกนิดนึงแน่นอนเราพูดถึงโอกาสพูดถึงอะไรต่างๆไปแล้วเนี่ยมันต้องมีปัจจัยบางอันอะที่มันมากระทบกับตัวกองทุน
อืม อืม อืม
UGISRMF ฮะมันมีพอจะมีปัจจัยอะไรบ้างที่ต้องระวังหรือต้องดูให้ดีไหม
อืม หลักๆเลยต้องดูที่อัตราดอกเบี้ยของเฟด
อืม ครับ
ที่เขาประกาศออกมา ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาบอกว่าเขาขึ้นดอกเบี้ยเสร็จปุ๊บแล้วเงินเฟ้อเริ่มเอาอยู่เริ่มแบบโหเริ่มเงินเฟ้อเริ่มน้อยถอยลงแล้วก็เฟดเริ่มมาบอกจริงๆที่เราขึ้นดอกเบี้ยกันแรงๆแบบนี้นะครับมันอาจจะแบบรุนแรงจนเกินไป
อ่า ก็
เราอาจจะมีการปรับลดดอกเบี้ยลงในครั้งหน้าคือ
โอ้โห
ถ้ามีสัญญาณบอกว่าคือยังขึ้นดอกเบี้ยอยู่นะแต่ดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นน้อยลง
ใช่แต่ ครับ
แทนที่จะขึ้นสมมติ 0.75 ขึ้นเหลือ
อืม
0.5 0.25
0.25 ลงไป
โอ้อย่างเงี้ยเนี่ยผมว่าตลาดตราสารหนี้
แนวโน้มกำลังมา
จะเริ่มฟื้นแล้วเพราะฉะนั้นแน่นอนครับกับกองนี้นะครับถ้าอยากดูผลกระทบต้องดูที่อัตราดอกเบี้ยที่เขาประกาศออกมาแล้วก็อาจจะพร้อมๆกับดูตลาดตราสารหนี้ไปควบคู่กัน
ใช่ ครับ อืม
คือถ้าเมื่อไหร่ที่คนเริ่มหายกลัวเริ่มเห็นแล้วว่าเงินเฟ้อมันเริ่มไปแล้วนะ
อืม อืม
อาจจะเป็นจุดจังหวะที่เราลงทุนได้ก่อนก็ได้นะอาจจะเร็วกว่าที่ผมพูดก็ได้
ครับ อืม
นะก็อาจจะทำให้เราได้ผลตอบแทนที่มันมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก
ใช่แล้วก็พิจารณาให้ดีแต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็ไม่มีทางที่เราจะรู้จุดที่ดีที่สุดได้หรอกดังนั้นก็ต้องกะเกณฑ์หรือว่าติดตามข่าวพวกนี้ให้ดีด้วย
นะครับ ใช่ แล้วก็หลังๆผมเริ่มเห็นก็คือแต่ละประเทศเนี่ยพอขึ้นดอกเบี้ยมากๆขึ้นเนี่ยเงินเฟ้อมันเริ่มอยู่แล้วนะ
อืม ครับ
มันเริ่มเอาอยู่เหมือนกันนะแสดงว่ามันก็เริ่มที่จะทยอยสะสมกองทุนตราสารหนี้พวกนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
อ่า ครับผมสรุปสุดท้ายข้อดีของกองทุนนี้มีอะไรบ้างหมอ
ครับแน่นอน
ว่าไปเลย
กองทุนนี้นะครับเนื่องจากเป็นกองทุน Active นะครับเพราะฉะนั้นเวลาลงทุนไปเนี่ยทำใจให้สบายได้ว่ามีคนดูแลอย่างดีนะ
อืม ครับ ฮะ
ในช่วงที่มีความผันผวนของตราสารหนี้เขาก็อาจจะเพิ่มลด duration ลงเพิ่มอายุ
อือฮึอือฮึ
หรือว่าลดอายุลงอะไรเงี้ยเพื่อให้เราปลอดภัยมากขึ้นนะครับและตราสารหนี้ข้างในนั้นเป็นตราสารหนี้ชั้นดีโอกาสที่มันจะเบี้ยวหนี้ไปอะไรไปก็แทบจะไม่มีเลยนะครับแถมนะครับมีการเขาเรียกว่าจังหวะแล้วกันเนาะเป็นจังหวะที่ดีที่เราเริ่มมองหากองทุนตราสารหนี้ได้แล้วเพราะดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่าขึ้นไปอีกไม่นานอาจเราเริ่มคาดการณ์ได้แล้วว่าดอกเบี้ยมันจะขึ้นไปถึงเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกจังหวะหนึ่งที่อาจจะเริ่มทยอยสะสมจะได้เงินแบบ2เด้งเพราะว่าได้ยิวที่ดีเนาะแล้วก็ได้โอกาสที่จะได้กำไร
ครับ อืม อือฮึ ครับ อืม ครับ
จากตัวลงทุนในตราสารหนี้ด้วยนะครับ
ได้เลยครับไหนๆมันเป็นกองทุน
ครับ
RMF ด้วยหมอและช่วงนี้ช่วงปลายปีหลายคนอยากลดหย่อนภาษีจังหวะตอนนี้น่าซื้อไหมและน่าสะสมไหมเหมาะกับใครขยี้ให้นะชัดเจนเลย
ใช่ ครับ โหหลายคำถามเลยนะ
ขยี้ต้องให้ขยี้เลยอืม
ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับจริงๆกองทุนนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการกระจายพอร์ตการลงทุนแล้วกันเนาะบางคนอาจจะมีกองทุนหุ้นอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
กองทุนตราสารหนี้ไทยอยู่แล้วกองทุนอสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วจริงๆเพิ่มกองทุนนี้เป็นกองทุนตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ย
ครับ ครับ
ช่วยเรากระจายพอร์ตได้มากขึ้นอันนี้คือประโยชน์ข้อแรกก่อนนะ
อืม ครับผม
งั้นเหมาะกับคนที่ต้องการกระจายพอร์ตมากขึ้นนะครับ
อ่ะกระจายพอร์ต
อันที่2นะครับกองทุนนี้นะครับต้องบอกว่าเนื่องจากช่วงที่ผ่านมามันมีการขึ้นดอกเบี้ยเนาะแล้วราคาสินทรัพย์ทุกตัวมันเริ่มแย่หมดแล้วอะ
อืม
จนเนี้ยก็บอก downside risk หรือว่าความเสี่ยงขาลงของกองทุนตราสารหนี้กองนี้มันเริ่มเหลือน้อยมากๆนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนอาจจะเป็นมองจุดที่เริ่มลงทุนสะสม
อือฮึ ใช่
ทยอยเข้ามาสะสมเข้ามาซื้อก็สามารถทำได้แล้วก็ประกอบกับอย่างที่ผมบอกไว้ตอนต้นก็คือหลายประเทศเริ่มเอาเงินเฟ้อแบบ
ครับ เอาอยู่แล้วอืม
เอาอยู่แล้วอะพอที่จะก้อมแก้มไปได้แล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าหลายคนบอกว่า แต่ยังไม่มั่นใจว่ามันจะไปพีคเมื่อไหร่ก็ทยอยสะสมอย่างที่บอกก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนนี้ก็จริงๆก็เริ่มต้นสะสมได้นะครับ
อืม ได้ครับมาสอดคล้องกับช่วงเวลาลดหย่อนภาษีตอนนี้พอดีเลยใครที่อยากเนี่ยครับกระจายความเสี่ยงเนาะจัดพอร์ตการลงทุนรวมถึงมองว่าเป็นโอกาสในการลงทุนตราสารหนี้ก็สะสมได้นะครับ
ครับ
เอาละครับจบไปแล้วฮะกับกองทุน UGISRMF ซึ่งเป็นกองของ
ใช่
UOBAM
ครับ
แต่หลายคนบอกว่าเฮ้ยยังไม่จุใจ ขออีกสักกองแล้วกัน
แน่นอนครับอย่าเพิ่งลงสถานีนี้เด็ดขาด
ใช่ฮะอย่าเพิ่งงั้นเดี๋ยวตกสถานีเรามาดูอีกกองหนึ่งฮะกองนั้นมีชื่อว่าอะไรฮะหมอนัทครับ
ถูกต้อง ครับ ครับผมกองชื่อนะครับ UGQG นะครับเป็น SSF ครับกองทุนนี้นะครับเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงระดับเบอร์6นะครับซึ่งแน่นอนครับเป็นกองทุนที่มีความเสี่ยงระดับปานกลางถึงสูงนั่นเองนะครับเหมาะกับคนที่ลงทุนระยะยาวได้นะครับ
สำหรับกองนี้ครับ UGQG-SSF อันนี้เป็น SSF นะของ UOBAM เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ ครับผม
หมอเล่าต่อเลยกองนี้ลงทุนในอะไรแบบไหนยังไงบ้าง
ครับ กองทุนนี้นะครับเน้นลงทุนในหุ้นทั่วโลกนะครับต้องบอกทั่วโลกเลยนะเนื่องจากพอเป็นลงทุนหุ้นเนี่ย
อือฮึ
มันต้องมองภาพยาวๆนะว่าหุ้นบริษัทนี้จะเติบโตได้ดีในอนาคตอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นกองทุนที่เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้องการสร้างผลตอบแทนที่ดีนะครับแล้วก็ลงทุนระยะยาวได้ซึ่งกองนี้นะครับไปลงทุนบน
ครับ อืม
Master Fund นะครับชื่อ United Global Quality Growth Fund นั่นเองนะครับหรือที่เราเรียกว่าที่เราเรียกชื่อย่อไง GQG ไง
อือฮึ U Q R GQG โอเคใช่เลยครับ
นะครับงั้นกองทุนนี้นะครับก็เน้นลงทุนในหุ้นที่เป็นสินทรัพย์ที่เขาเรียกว่าเติบโตได้ในระยะยาวแต่คราวนี้เนี่ยสิ่งที่เขาเน้นลงทุนนะครับก็เป็นหุ้นที่แบบพื้นฐานดีที่แบบมีคุณภาพนะเน้นในเรื่องของเขาเรียกว่าคุณภาพในการเติบโตในระยะยาวของหุ้นเป็นหลักเลยแล้วก็ต้องบอกว่าที่เนี่ยเขามีการแบ่งพอร์ตอย่างชัดเจนด้วยนะคุณหนอม
อืม อ่า ครับ อืม
มีพอร์ตส่วนหนึ่งนะเน้นลงทุนในหุ้นที่แบบมั่นคงดีมีพื้นฐานดีแต่อีกส่วนหนึ่งก็เน้นลงทุนในหุ้นด้วยเหมือนกันแต่เป็นหุ้นที่แบบมีแนวโน้มการเติบโตที่ดี
อืม อ่า
มันคือมีทั้งสองส่วนเลยมันเลยเรียกว่าเป็น quality growth ไงมีทั้งของดีแล้วก็ของที่มันเติบโตได้ด้วยอยู่ในกองเดียวกัน
ครับผม
ประมาณนั้นเลยนะครับครับ
อือฮึ เมื่อกี้ผมลืมถามไปอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงกองทุนนี้มีการป้องกันความเสี่ยงไงบ้าง
อืม อืม กองทุนนี้นะครับจะเปิดกว้างเรื่องของป้องกันความเสี่ยงนิดนึงคือตามดุลพินิจของผู้จัดการกองทุนนั่นเองก็คือช่วงไหนที่
อืม อ่า
Fund Manager มองแล้วอ๋อช่วงนี้นะเศรษฐกิจแบบนี้
ครับ
อาจจะไม่ต้องป้องกันอัตราแลกเปลี่ยนก็ได้ถ้าช่วงไหนที่มีเรื่องของเงินที่เงินอ่อนเงินที่แบบอาจจะมีผลกระทบต่อกองทุนมากๆอาจจะมีการป้องกันความเสี่ยงแบบเต็มจำนวนด้วยก็ได้ก็แล้วแต่ของ
โอ้ อือฮึ ครับ
Fund Manager เลยนั่นเองนะครับ
ครับผมซึ่งการป้องกันความเสี่ยงนี้บริหารโดย UOB Asset Management สิงคโปร์ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องนะครับก็เป็นคนที่ช่วยเราบริหารจัดการตรงนี้
พูดมาถึงขนาดนี้อยากรู้
ครับ
มีหุ้นอะไรบ้าง
อ๋อ
อยากรู้จังเลยมีหุ้นอะไรบ้าง
อย่างที่บอกไปนะครับว่าหุ้นที่เขาเน้นลงทุนในช่วงนี้นะ
ฮะ ครับ
อาจจะเป็นหุ้นกลุ่มที่เป็น Big Tech Company
อืม
คือหลายๆคนบอก Big Tech ช่วงนี้ดอกเบี้ยขึ้น Tech Company มันต้องแย่แน่เลย
อ่า ครับผม
ทำไมไปลงบน Big Tech ไปลงบน Tech อีกต้องบอกว่างี้ถ้าพูดถึงหุ้นในกลุ่มในกองทุนนี้นะครับ
อืม ครับ ครับผม
ที่เราพูดค้างไว้ก็คือหุ้น Big Tech Company เท่าไหร่
อืม
หลายคนนึกภาพไม่ออก Big Tech มันประมาณไหนแบบไหนบ้างได้แก่หุ้น
อืม
Apple
โอ้
Amazon
ครับ
Microsoft นะครับ
คือบิ๊กแบบบิ๊กมากๆเลย
ใหญ่เบิ้ม
ใช่ครับผม
คราวนี้แต่ละคนบอกอ้าวแต่หุ้น tech มันก็ถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นพวกนี้มันอาจจะ perform ไม่ดีหรือเปล่าเพราะหลายๆคนอาจจะเคยฟังมาเป็นแบบนี้
ใช่ใช่
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราสังเกตอย่างหนึ่งนะมันเป็น Big Tech Company ก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วเวลาเขาขายของขายสินค้าเนี่ย
อือฮึ
มันคือ consumer product นะ
ถูกมันเป็น tech ที่ใช้ในชีวิตประจำวันไปแล้วเออ
ถูกต้องถูกต้องนะฮะคือต้องบอกไปอ่านเบื้องหลังให้ถูกต้องว่าอย่างหุ้น
อือฮึ
Apple อย่างเงี้ยมันคืออุปกรณ์มือถือที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันถูกไหม
ครับ ใช่ ครับผม
อะไรอีก Amazon อย่างเงี้ยโอ้โหมันคือข้าวของเครื่องใช้หนังสือนู่นนี่นั่น
อืม ถูกต้องเต็มทุกอย่าง
มีทุกอย่างแล้วนะครับ
อืม
Microsoft เองเราก็ใช้ในการทำงานเศรษฐกิจถดถอยยังต้องซื้อถูกไหมเอามาทำงานต้องใช้อยู่ใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารระหว่างกันอะไรก็แล้วแต่จริงๆแล้วนะครับหุ้นกลุ่มนี้ก็ยังน่าลงทุนอยู่เพราะว่าถ้าเราไปดูไส้ในจริงๆเนี่ย
ก็ต้องเปิดยังต้องใช้อยู่ ถูกต้องครับ อือฮึ ครับ อืม
บริษัทเหล่านี้เขาทำค้าปลีกนะเขาทำแบบ
อา
consumer product นะ
ของใช้ชีวิตประจำวันทั้งหลาย
ของใช้ Microsoft ทำงานในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องทำงานเนาะหรือแม้แต่
ครับ อืม
Apple ก็มือถือต้องใช้อ่ะ
ถูกต้อง
ถูกไหมฮะรวมไปถึง Amazon โหมี
ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยอยู่บนนั้นหมดทั้งหนังสือทั้งอะไรก็แล้วแต่เราก็สั่งผ่าน
ใช่
Amazon ได้อย่างนี้ก็ง่ายสะดวกหมดเลยหรือว่าเราอาจจะมองหุ้นกลุ่มนี้เป็นเหมือน
ครับผม ครับ
consumer product ก็ได้นะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจถดถอยอะไรไงก็แล้วแต่นะครับยังต้องใช้หุ้นกลุ่มนี้ในการดำเนินชีวิตตามปกติเพราะฉะนั้นหุ้นกลุ่มนี้อาจจะไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับการนะที่เราแบบใช้ชีวิตตามวันปกติทั่วไปเลยนะครับ
อืม ครับผม มาดูมุมมองหนึ่งที่หลายคนสงสัยหมอแล้วก็อยากรู้แน่ๆเลยเงินเฟ้อมีผลกระทบกับการลงทุนในกลุ่มนี้ไหมครับ
ครับ ว่า โอ้เป็นคำถามที่ดีมาก
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าไซเคิลในเรื่องของลักษณะที่เงินเฟ้อกำลังพุ่งตัวสูงๆแบบนี้นะครับหุ้นเกือบทุกกลุ่ม
อืม อืม
มันจะไม่ค่อย perform เท่าไหร่
ใช่
นะแต่ว่าต้องบอกว่างี้หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับว่าจริงๆการลงทุนเนี่ยเขาเรียกว่าทำ sector rotation
นะ
คือในช่วงที่เงินเฟ้อสูงๆก็มีหุ้นบางกลุ่ม
ที่เติบโตได้
ที่มันเติบโตได้ด้วยเหมือนกัน
โอ้
ทีนี้ sector rotation เป็นยังไงนะครับถ้าอยากให้คนนึกภาพอย่างนี้นะครับว่าในจังหวะที่เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัว
ครับ
แต่ว่าฟื้นตัวแบบเงินเฟ้อสูงๆเนี่ย
อืม
ตลาดหุ้นจะเริ่มรู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะขึ้นดอกเบี้ยแน่เลยตลาดหุ้นจะลงก่อนเลย
ใช่
คือลักษณะของดัชนีหุ้นเนี่ยนะครับจะไปก่อนสภาวะเศรษฐกิจเสมอ
ครับผม
งั้นเศรษฐกิจดูแล้วแนวโน้มในอนาคตโอ้เดี๋ยวถ้าเงินเฟ้อมันมาขึ้นดอกเบี้ยนะ หุ้นมันลงไปรอแล้วแต่ว่าหุ้นกลุ่มที่ยังเขาเรียกว่าลงนะแต่อาจจะลงไม่เยอะ
อืม
แล้วก็มีความทนทานต่อภาวะเศรษฐกิจที่เป็นขาลงในอนาคตนะแต่ถึงแม้แต่ตลาดหุ้นจะลงแล้วก็ตามก็คือหุ้นกลุ่มไหนบ้าง
ครับ อืม
Healthcare สุขภาพ
อาแน่นอน
หุ้นกลุ่มถัดไปนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นลักษณะของเรียกข้าวของจะเป็นเครื่องใช้ทั้งหลาย
ครับ
ก็คือ consumer product ที่เป็น staple เขาเรียก
อืม
consumer staple
ของจำเป็น
ของจำเป็นทั้งหมด หรือหุ้นกลุ่ม utility นะครับก็คือพวกที่เป็นประปาไฟฟ้าทั้งหลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เราต้องใช้หรือเป็นโทรศัพท์มือถือ
ครับ อือฮึ อืม
พวกนี้ก็ถือเป็น utility ที่เราจำเป็นต้องใช้ด้วยเหมือนกันนะครับพวกนี้ก็ยังจำเป็นอยู่หรือบางคนอาจจะมองแบบเฮ้ย
ครับ
เดี๋ยวถ้าเศรษฐกิจมันแย่มากๆตลาดเริ่มฟื้นเป็นกลุ่มการเงินก็อาจจะมองไปถึงกลุ่มการเงินได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนนี้ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับว่าเป็นกองทุนที่มีหุ้นกลุ่มที่เป็น
อืม
defensive พวกนี้ในจังหวะที่หุ้นเป็นขาลงทั่วโลกเนี่ย
ครับ
ค่อนข้างเยอะนะเพราะเขาดูในพอร์ตเนี่ยก็มีทั้ง
อา
consumer staple เป็น IT ที่มันจำเป็นเนาะรวมไปถึง
ครับ
healthcare หรือกลุ่มสุขภาพด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นกองทุนที่เป็น active อ่ะเขาก็ปรับเปลี่ยนหุ้นไปตามสถานการณ์ได้ซึ่งผมเชื่อว่า พอร์ตของกองทุนนี้นะ
อือฮึ
มันก็ต้องเปลี่ยนไปในช่วงที่สมมติเศรษฐกิจกลับมาฟื้นได้ผ่านพ้นภาวะเศรษฐกิจถดถอยไปแล้ว
ครับ อืม
ก็อาจจะไปเลือกหุ้นกลุ่ม high growth สูงๆที่เป็นหุ้นกลุ่ม tech ธรรมดาทั่วไป
ครับ
นะหรือแม้แต่กลุ่มที่เป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
ครับ
ที่เริ่มมีการกลับมาใช้กันนะครับหรือว่าการท่องเที่ยวอะไรพวกนี้
อืม
ผมเชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเพราะกองทุนนี้เนื่องจากเป็นกองทุน active ก็ทำให้มีการปรับพอร์ตได้อย่างสม่ำเสมอก็ทำให้ผลตอบแทนเนี่ยอาจจะสม่ำเสมอตามขึ้นไปด้วยเหมือนกัน
เขามีการปรับพอร์ตตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดังนั้นก็ค่อนข้างไม่ต้องกังวลใจเพราะสุดท้ายก็ต้องมีการปรับหรือบริหารให้ดี
ถูกต้องครับ ใช่ใช่เลย
อยู่แล้วนะครับทีนี้คำถามสำคัญมาแล้วหมอ
ครับ มาอีกแล้ว
ช่วงนี้แน่นอนเป็นช่วงลดหย่อนภาษี
เออเป็นไง
นี่ SSF
อืม
คำถามก็คือตอนนี้
ครับ อืม
ซื้อได้ยัง
เป็นคำถามที่ดีมากอีกแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วกองทุนนี้เนี่ยเนื่องจากลงทุนในหุ้นทั่วโลกแล้วก็มีการปรับพอร์ตเลยอย่างสม่ำเสมอเนาะและตอนนี้แต่หลายคนคงทราบเนาะหุ้นทั่วโลกมันก็ลดลงมาเยอะราคามันก็
ครับผม อืม ครับ
ค่อนข้างถูกแหละพอสมควรเลยในหลายๆประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นฝั่งประเทศพัฒนาแล้วประเทศ emerging market หรือประเทศกำลังพัฒนาเนี่ย
อือฮึ ครับ อืม
ตลาดมันก็เริ่มเรียกแบบตัวลงมาค่อนข้างเยอะ
อ่า
ถ้ามองว่าในอนาคตเนี่ยมันมีการเติบโตกลับขึ้นมาได้
ครับ
แล้วรวมไปถึงนะเนื่องจากเขาเลือกหุ้นพื้นฐานดีมีคุณภาพมีคุณภาพมีหุ้นโกลด์อยู่ในนี้ด้วย
อือฮึ อืม
ถ้าเราเริ่มทยอยสะสมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคำตอบด้วยเหมือนกันว่าเราสามารถที่จะเริ่มต้นลงทุนได้เพราะราคามันก็ลงมาค่อนข้างเยอะแล้วเราก็เริ่มทยอยสะสมเพราะว่าคงไม่มีใครไปแบบ
จังหวะที่ดีที่สุดอีกแล้ว
ไปซื้อจุดต่ำสุดอะไรอย่างเงี้ยคงไม่มีนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจ
อะไรเงี้ยใช่ ครับ อืม
และเนื่องจากกอง Active กองนี้อย่างที่ผมบอกมันก็ปรับหุ้นตามภาวะเศรษฐกิจไปด้วยอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในช่วงเศรษฐกิจถดถอยก็สามารถลงทุนได้ด้วยนะ
ครับ อืม
ครับนั้นก็อาจจะทยอยสะสมไปเรื่อยๆ
ใช่
ก็สามารถทำได้นะครับ
ครับผมนั้นสรุปสั้นๆนะหุ้นที่ลงทุนมีทั้งหุ้นคุณภาพดีแล้วก็หุ้นที่มีโอกาสเติบโต
ครับ แข็งแรง
นะแน่นอนแล้วสถานการณ์เปลี่ยนยังไงเขามีการปรับพอร์ตอยู่อย่างสม่ำเสมอ
ถูกต้องครับ
สุดท้ายจังหวะนี้ใครอยากลดหย่อนภาษีก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่น่าจะทยอยสะสม
ครับ ใช่ก็แหมมันเหลืออีกไม่กี่เดือนนะเนาะ
ครับ ใช่
นั้นซื้อไปเลยนะครับสำหรับกองนี้ก็ทยอยสะสมขึ้นไปได้นะครับ
ฮะ ครับผม เอาละครับทุกคนครับก่อนที่เราจะลงจากสถานีไปครับเรามาสรุปกันหน่อยว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างเริ่มจากกองแรกก่อน
ครับ ครับผม
UGISRMF ครับ
กองนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นกองทุนตราสารหนี้ทั่วโลกเป็นแบบ Active นะครับหาตราสารหนี้คุณภาพดีแล้วก็เน้นลงทุนระยะยาวให้กับเรา
อืม ครับ อืม
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่น่าสนใจในเรื่องมองหากองทุนตราสารหนี้ได้แล้วเพราะว่าดอกเบี้ยกำลังจะขึ้นไปจนสุดแล้ว
ครับ อืม
ซึ่งกองนี้ถ้าเราลงทุนที่ดอกเบี้ยสูงๆหน่อยนะได้ยิวนะครับแล้วก็ในจังหวะที่ถ้าเขากระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อไหร่
ครับ
ลดดอกเบี้ยลงกองนี้ได้ capital gain หรือว่ามีโอกาสได้ผลตอบแทนส่วนต่างเพิ่มขึ้นไปด้วย
อืม
นั้นกองนี้น่าสนใจมากๆสำหรับ UGIS นะครับก็อยากให้เริ่มจริงๆก็ทยอยสะสมได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะแบบไปพีคที่เมื่อไหร่
ตอนไหนดีที่สุด
นะครับ
ใช่เราทยอยสะสมได้ครับสำหรับกองแรกนะครับมาที่กองที่2ครับ UGQG-SSF ครับ
ครับ กองทุนนี้นะครับเป็นกองทุนที่ลงทุนในหุ้นทั่วโลกเลยนะครับช่วยเรากระจายความเสี่ยงได้เป็นอย่างดีเหมาะกับการลงทุนระยะยาวมากๆแน่นอนครับเวลาเขาเลือกหุ้นให้เราเนี่ยนะครับจะเน้นหุ้น2กลุ่มเลยคือกลุ่มที่มีพื้นฐานดีราคาไม่แพงนะแล้วก็เรียกปลอดภัยในการลงทุนในช่วงเศรษฐกิจถดถอย
อืม อืม ครับ อือฮึ
อันที่2ครับเวลาเขาลงทุนเนี่ยมีบางส่วนนะไปลงทุนในหุ้นโกลด์แล้วก็สามารถเติบโตได้ด้วยเหมือนกันนะครับมีการเขาเรียกว่า
ครับ
ทำ active นะเป็นกองทุน active เลือกหุ้นดีๆสะสมให้กับเราสามารถลงทุนระยะยาวได้แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่น่าจะเริ่มสะสมในหุ้นบางกลุ่มเพราะว่าราคาหุ้นร่วงลงมาทั่วโลกค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วนะครับก็สามารถเริ่มต้นทยอยสะสมลงทุนได้ตั้งแต่วันนี้เลยครับ
ครับผมและทั้งสองกองทุนแน่นอนนะครับเป็นกองทุนลดหย่อนภาษีทั้ง RMF และ
ครับ
SSF
อืม
จาก UOBAM ครับถ้าใครสนใจนะครับกองทุน SSF หรือ RMF จาก UOBAM นะครับสามารถเข้าไปที่ www.uobam.co.th หรือว่าโทรไปสอบถามได้นะครับที่เบอร์ 027862222 หรือว่าจะเปิดบัญชีลงทุนเนี่ยผ่านแอป UOBAM Invest ก็ได้ครับผมพิเศษครับสำหรับคนที่ลงทุนในกองทุน SSF RMF หรือว่ามียอดสับเปลี่ยนเข้ากองทุน LTF จากทางบลจ.อื่นเนี่ยทุกๆ 50,000 บาทครับรับฟรีของสมนาคุณมูลค่า100 บาทกันไปเลยครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามกันมาตั้งแต่ต้นนะครับและสามารถติดตามได้ใหม่ในทริปหน้าครับว่าเราจะพาพอร์ตลงทุนของคุณเนี่ยไปที่ไหนไปสถานีไหนกับกองทุนไหนดี Season 7 Next Station Future ครับผม
อืม ครับ แล้วเจอกันใหม่ในสถานีหน้านะครับขอให้พอร์ตทุกคนนะครับเติบโตอย่างมีสวัสดิภาพแล้วก็ลงทุนอย่างมีความสุขวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ